สวัสดีทุกชีวิตครับ วันนี้อาจารย์มอร์แกนก็มาอีกแล้วนะครับ มาแนะนำวางแผนการเล่น TFEX ตัวนี้นะครับ ด้วยระบบ MTS นั่นเอง อ่ะ มาดูครับ เอส ห้าสิบ เอช สิบเก้า ผมมองแบบนี้ช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นย่อยๆนะครับ แล้วก็วางเทรนด์อย่างนี้ครับ ไปกดหนึ่งครั้ง หาจุด V ที่ต่ำสุดนะครับ คลิกหนึ่งครั้งแล้วก็เลื่อนมา ผมลากขึ้นไปครับ ไปอ่ะมันชนหัว V ตรงไหนก่อนนะครับ ก็ไปวางเส้นตรงนั้นบ้างแล้วมันก็ยิงไปนะฮะ ถ้าใครเส้นไม่ยิงก็ให้ double click ที่เส้นอันนี้ นี่คือมันชนต้านพอดีนะครับ ก็คือเปิดมาแล้วก็ยังไม่ได้ผ่านต้านก็ลงมานะครับ นี่คือกราฟ week นะ แบบนี้หมายความว่าไง ถ้าคนเล่นกราฟ week แปลว่าชนต้านต้อง short นะครับ หรือว่า S นั่นเองนะครับ ผ่านต้านแล้วค่อยว่ากันนะครับ ก็ถือตัวนี้ไป แล้วแนวต้านของกราฟ week ก็ดูง่ายๆครับ อาจจะตรงนี้ก็ได้ A ที่สูงนะครับ ลากไปมาหา A ที่ต่ำต้องเอียงลงนะฮะก็ถึงจะเป็นแนวต้านขาลง คลิกเปลี่ยนสีครับ นี่ครับนั่นก็แปลว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยแนวต้านมันจะอยู่ที่สีเขียวนะครับ ถ้ามองแบบเทรนด์นี้นะ นี่คือเทรนด์ของกราฟ week ก็คือ หนึ่ง สัปดาห์มี หนึ่ง แท่งเห็นไหมครับ สัปดาห์นี้เขียว สัปดาห์นี้แดง สัปดาห์นี้ยังแดงอยู่ แต่ถ้าหากว่าผ่านกลับขึ้นไปได้นะครับ โน่นนะฮะ มีโอกาสที่สีเขียว นี่คือกราฟ week คนเล่นกราฟ week ต้องใจเย็นนะฮะหนึ่งอาทิตย์ มาดูกราฟ day กันบ้าง กราฟ day เป็นอย่างนี้ครับ เป็นไงครับ กราฟ day ยังแดงอยู่ ลองวางเทรนด์หา V ที่ต่ำสุดนะครับ คลิกหนึ่งครั้งแล้วเลื่อนมา ลากขึ้นไป วางตรงนี้ไม่ได้นะครับ เพราะมันยังไม่มีหัว V ให้เลื่อนขึ้นไปอีกครับ ไปเจอหัว V ไหนก่อนนะครับ อ่า เจอนี่ก่อน มากดที่นี่เลยครับ แล้วมันก็จะยิงไป ถ้าไม่ยิงก็อย่างที่บอกครับ double click พอยิงไปปั๊บนี่ เมื่อวานก่อนโน้นหลุดเทรนด์ปึ้ง วันนี้ก็ยังลงต่ออยู่นะครับ พรุ่งนี้เคาะไปหนึ่งครั้ง แนวต้านอยู่ที่นี่แหละครับ สีขาว หนึ่งศูนย์เก้าห้า ฉะนั้นถ้าพรุ่งนี้โดดขึ้นไป แนวต้านก็อยู่ตรงนี้ สมมุติว่าชนสีขาว เราก็จะเปิด short ถ้าเรายังไม่มีนะครับ แต่ถ้าเราถือ L ไป ไปชนเส้นสีขาวเราก็ขายได้เลย นี่คือคนที่เล่นกราฟ day โดยใช้เทรนด์นี้นะครับ นี่คือแนวต้าน อ่ะ แล้วแนวรับอยู่ไหนล่ะ แนวรับก็วางเทรนด์หาแนวรับเช่นตรงนี้ นี่วันนี้ลงมาถึงนี่เป็นไงครับ ลงมาเสร็จแล้ว เด้งกลับขึ้นไป พรุ่งนี้ล่ะ พรุ่งนี้ก็ลงมาใหม่ได้นะครับ ลงมาที่เส้นสีขาวนี้ได้ สีขาวเท่าไหร่ หนึ่งศูนย์แปดสอง อาจจะรับแล้วก็ขึ้นไปขายแถวๆนี้ก็ได้ แนวต้านขาลงเป็นอย่างนี้ครับ ตีที่ A สูงสุดแล้วก็ลากไปเลื่อนลงมา มาเจอ A ไหนครับ มาเจอ A นี้วางอย่างนี้ ยิงเส้นออกไป คลิกขวาที่เส้น เปลี่ยนสีครับ ให้เป็นสีที่ต่างกันจะได้มองง่าย โน่นแหละครับ หนึ่งศูนย์เก้าเก้า นี่กราฟ day แนวต้านนะครับ จะไปถึงไหมล่ะ อ่ะ ก็ต้องลุ้นกันนะครับ อย่างตอนนี้ในสัญญาณของแท่งเทียนยังไม่ได้มีการกลับตัวนะครับ เพราะว่ายังราคาปิดต่ำกว่าครึ่งหนึ่งของแท่งเทียนก่อนหน้าตามหลักวิชาเกาเหลาอยู่ ยังไม่สามารถมองการกลับตัวได้นะครับ แต่หลุดเทรนมานิดนึงและก็ขึ้นกลับไป เอาละครับ ถ้าใครจะเล่นเช่นลงมาที่ขาวรับ L เด้งขึ้นไปขายที่เขียว หรือโดดขึ้นไปที่เขียวสมมุตินะครับ ก็ S ลงมามาขายที่นี่ นี่คือกรอบการเล่นในกราฟ Day นะครับ คราวนี้ไปดูกรอบ สองร้อยสี่สิบ นาที หนึ่งแท่งมี อ่า สอง หนึ่งวันมีสองแท่งนะครับ หนึ่งวันมีสองแท่งก็คือนี่แหละ มาดูกันว่าเป็นยังไง นั่นครับ นี่คือรอบเช้า นี่คือรอบบ่าย เราลองดูซิครับว่าจริงๆแล้วเทรนเป็นยังไงบ้าง สมมุติว่านี่ ตีจากตรงนี้มาครับ ตั้ง วันนี้หลุดไปนิดนึงแล้วก็เด้งกลับขึ้นไป แหม กราฟผมก็นะ <laughs> เห็นไหมครับ พรุ่งนี้ลงมาอีกที่ขาวรับ L เด้งขึ้นไปขายเล่นสวิงสั้นๆนะครับ ได้ครับ หรือถ้าพรุ่งนี้โดดขึ้นไป ก็ยังมีโอกาสให้คุณได้ short กันนะครับ นี่คือแนวต้านนะครับ ไกลไหม สีนี้เปลี่ยนให้เป็นสีเขียว แนวต้านอยู่ที่ประมาณนี้ เก้าสี่เก้าห้า นะครับ นี่เห็นไหม นี่คือแนวต้าน ดูราคาที่ตรงนี้ครับ ดูราคาที่ตรงนี้ ทำตามแผน เราไม่รู้มันจะไปถึงหรือเปล่านะครับ แต่เราก็ทำตามแผน บางทีลงมาแล้วหลุดก็ได้ แต่เราต้องเลิก เราต้องทำตามแผนให้ได้นะครับ ฉะนั้นเราไม่รู้ เราจะไม่ใช่เทพธิดาพยากรณ์ แต่เราจำไว้ว่าแผนเราเป็นอย่างนี้ ลงมาเรารับ หลุดมาเราเลิก เด้งขึ้นไปเราขายนะฮะ เราจะช็อตตรงไหน วางแผนไว้ อ่ะ ไปดูคนที่เล่น สามสิบ นาทีเป็นไง สามสิบ นาที วางเทรนดูครับ สั้นๆ มองตรงนี้ เทรน อ่า วันนี้ผ่านขึ้นไปอย่างนี้นะครับ แล้วหลังจากนี้มันจะไปไหนต่อล่ะ เราก็มองอย่างนี้ได้ครับ นี่ฮะ ตีเทรนขึ้นมาได้เลยนะครับ การวางเทรนก็คือขาลงตีจาก A ลงมา ด้านล่างนะครับ มีหลายเส้นก็ออกไปก็ได้ อ่ะ ให้อย่างนี้แล้วกัน สมมุติพรุ่งนี้ โดดขึ้นไปชนเทรนนี้สีขาวเท่าไหร่ครับ หนึ่งศูนย์แปดห้าจุดหก เราก็ขาย L หรือว่าจะ short ก็ได้ เอ๊ะ แล้วถ้ามันผ่านไปทำไง เลื่อนลงมาครับ ชน A ไหน ดูซิอันนี้ ปั้ง สมมุติเป็นอย่างนี้ นี่คือแนวต้านใหญ่ในกรอบ สามสิบ นาทีนะครับ ก็ลองดูนะ พรุ่งนี้ว่าจะเป็นเยี่ยงไร จะโดดขึ้นไปแค่ไหน หรือว่าจะโดดลงนะครับ คนที่เล่นกราฟ สามสิบ นาทีก็ต้องใช้กราฟ สามสิบ นาทีในการเข้าซื้อและก็ขาย คนเล่นกราฟ day ก็ใช้กราฟ day ในการซื้อและการขาย ถ้าเล่นหลายๆกราฟอาจจะสับสนได้ แต่ถ้าหากว่าท่านมีความสามารถที่จะประยุกต์ดูกราฟ สามสิบ นาทีแล้วก็สามารถวางแผนกับกราฟ day ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไร ขอให้ได้กำไรนะฮะ ได้กำไรคือถูกทุกข้อนะครับ ไม่มีผิดนะครับ หลับตาจิ้มแล้วได้กำไรก็ทำไปเถอะครับ หรือดูดวงก่อนก็ได้ <laughs> ดูดวงเสร็จแล้วก็มาซื้อแล้วได้กำไรก็จงทำ ผมก็จะทำเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่สามารถหาวิธีไหนได้ก็ลองดูกราฟไปแล้วกันนะครับ ฉะนั้นสรุปคร่าวๆผมก็จะดูกราฟ day ก่อนว่าแนวโน้มเป็นอย่างไร เช่นกราฟ day แนวโน้มยังมองลงนะครับ เพราะว่าราคาปิดวันนี้ยังต่ำกว่าครึ่งแท่งเทียนก่อนหน้า ถ้าหากพรุ่งนี้เปิดโดดขึ้นไปนะครับ หากเรายังไม่มีนี่มองไว้ตรงนี้ หรือจะเล่น L ตามไปขายตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่คือรูปแบบของการวางแผนของ TFEX ตัวนี้ เอส ห้าสิบ เอช หนึ่งเก้า พรุ่งนี้เจอกัน วันนี้เวลาหมดแล้วครับ เจอกันใหม่ข้างหน้า ขอบคุณทุกชีวิตครับ บ๊ายบาย